ใครนั่น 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 จ๊ะเอ๋ สับทำอะไร สับทำอะไร จับ จับทำอะไร ไปแล้ว พอแล้วบ่สับ แค่นั้นบ่
อะไรนี่สับ
อ่ะ ให้โอกาสเล่น ก่อนที่จะเอาไปทำงานแล้ว เราจะไม่ได้เล่นแล้วเด้ จะไปขึงแล้ว หมูสับไปแล้ว หมูสับวิ่งตามพ่อไปแล้ว วิ่งไปอาบน้ำในมึงเด้อ หมูสับมาแล้ว มาแล้ว
มา มา ตายพอดี ตายพอดี
ไป ไปดูปลาปะ หมูสับ ยังอยากเล่นเนี่ย แวะมานิดนึง <laughs> หมูสับจะไปดูปลาก่อน ทางเดินในสวนรกมากเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูหมูสับกับพ่อนบ ลงจับปลากันนะคะ
มันเห็นนกกวักนก
เอ้า หมูสับมันไปไหนวะ โอ้ นกอีกา ว่ามันเห็นอีกาวะ
หนูหลาย
หนูบ่
ตั้งแต่หมูหันมาอยู่ มันไม่ตะคอย
มา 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 หมูสับมา วิ่งไปวิ่งมาอยู่ เอ้า หาที่ลงบ่ได้ มา มา มาจับปลากับพ่อเนี่ยมา นะ เอา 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 ไป ลงไป ไปจับปลากับพ่อไป มาแม่ถ่ายรูปให้ หมูสับมันจะลงไหมนั่น มีแต่ขี้ตม